ตอนนี้บ่แม่นฝนตกรินเด้อจ้า อันนี้ฝนตกแฮงแฮงพี่น้อง ตกแฮงอีหลี บ่แม่นมันตกรินเด้อหั่นเนี่ย บ่แม่นรินเด้อ คือตอนนี้แบบเทเลยล่ะ เทลงมาเลยค่ะ เทลงมาอย่างแฮงเลยค่ะ ไม่ได้ตกรินธรรมดานะคะ ตกอย่างแรง เนี่ย เทจาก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 ลงมาเลยพี่น้องเอ๋ย ว่าพายุโตใหม่สิแม่นล่ะคือ เพิ่นว่าตอนแรกว่าแต่สิลมหนาวมา เห็นอันยามมื้อเช้าหมอกออกนะ ที่ไหนได้ ลมพายุ นี่ ฝนเทลงมาอย่างคักพี่น้อง ไผว่าฝนสิหมด มันบ่ได้หมดเด้ฝน น้ำเจิ่งนอง น้ำเจิ่งนอง ตกดีอยู่ บ่มีลมมีหยัง ตกแบบว่าเทลงมาซื่อๆ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เทลงจาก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 ว่าซั่น ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้า